อีกหนึ่งโมเดลครับที่เปิดตัวพร้อมกันในวันนี้ครับ ก็คือ Scoopy-i Hello Kitty Edition ครับเนี่ยเป็นคอลเลกชัน ที่มาพร้อมกับรถนะครับ ก็จะมีหมวกกันน็อกอ่ามีหมวกกันน็อกลายคิตตี้มีผ้าพันคอ ผ้าพันผ้าพันผมเลยเนี่ย แล้วก็มีปลอกกุญแจด้วย อ่าสำหรับใน Hello Kitty Edition ครับสำหรับ ในเวอร์ชันนี้ราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับอ่า สีพื้นสีเดียวเลยสีขาวครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินครับ เนี่ย ปลายปลายอ่าครอบท่อสีแดงนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์รอบคัน นะ ที่ลืมไม่ได้ด้านหน้าครับ เป็นอัตลักษณ์ของคิตตี้นะครับ มีหนวดเนี่ยหนวดสองข้าง มีสติกเกอร์ Hello Edition แล้วก็มีมีโบด้วยนะครับ มีสติกเกอร์รอบคันนะครับที่ บอกความเป็นคิตตี้นะ ถือว่าเป็น อัตลักษณ์ของปีนี้เลยนะสำหรับในตัวของ Scoopy-i นะครับ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเนี่ย ห้าสิบ ปี Hello Hello Kitty แล้วก็มี run number คันนี้เป็นเบอร์ที่ ศูนย์สอง นะครับ ในบังลมเนี่ย จะมีบอกทุกคันครับ ว่าเป็นคันที่เท่าไหร่ ส่วนอีกคันหนึ่งครับ ก็จะเป็น เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับเนี่ยคัน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คันแรกของ สองพัน คันที่จำหน่ายในไทยนะครับ นี่ก็คือ Scoopy-i Hello Kitty Edition จำกัดจำนวนเพียง สองพัน คันเท่านั้นครับ